สวัสดีครับ ผมกดเมืองน้ำดำครับ ผมมาเปิดแบ่ง ลูกนกสายต่อครับ อ่านี่เป็นสายต่อของผมเองนะครับ ตัวนี้มีห่วง ห่วง สีแดงครับเชิงคูครับ ตัวนี้ นี่น่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่าบ่แน่ใจครับนี่ นะครับ เป็นนก เป็นนกพอพอเป็นสองกุ๊กเต็มครับแม่กุ๊กเดียวครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียครับ นี่ครับ เป็นลูกป้อนผมครับ เป็นนกสี่เดือนนะครับ เนี่ยสอยข้อยังบ่เต็มเบิดหรอกครับเนี่ยตัวนี้ยังบ่เต็มครับ นี่ผมมาเปิดแบง คู่ละแปดใบแดงนะครับ นี่ครับ คู่ละแปดใบแดงนะครับ อันนี้เป็นคู่เกิดกันครับสองตัวนี่คู่เกิดกันเลย คู่หนึ่งเมียหนึ่งแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับชื่นชอบก็โทรเข้ามาหาผมได้ครับ ศูนย์หกสองหกสองห้า เก้าเก้าแปดสามครับ กดเมืองน้ำดำด้วยครับ สวัสดีครับ